สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปนี้ผู้เล่าพามาแวะเยี่ยมเยียนบ้าน คุณตา นะครับ ท่านอยู่สองคนตายายใช้ชีวิตตามประสา ชาวบ้านทั่วไปนะครับท่ามกลางธรรมชาติ
สิเว้าเรื่องใดถามเรา
สาธุ สาธุ ตุลา เจ้าพื้นเจ้าภูมิเอ้ย เจ้าที่เจ้าทาง เป็นหยังคือถามวางที่ ถามนั่นแล้ว ผู้ขาบ่แม่นคนหูแก้วตาทิพย์แม่ หานั่นขัดของหูของหางกะ หาบอกว่าแม่นแลนบ่สึก พูดว่าไพ่เลาะจ่าบ่คอหูคอหางกะบ่ให้จื้อในช่วง กันแนวมีตนมีโตหรือยังไงก็บ่หูจัก <laughs> ก็เลยว่าพลาดไปนี่ละ คือมี <laughs> ลูกแก้วหัวแก้วหัวแหวนเพิ่นอยากหูจัก ก็สิให้ เว้าให้เพิ่นฟัง ผู้เพิ่นเกิดใหญ่ๆรุ่นผู้นี้มันสิเข้าเก้าสิบปีแล้ว อืม ก็ให้ อันใด ที่เคยหูมากก็ให้มาง่อยหัวง่อยบ้าง่อยปากให้เว้าให้เพิ่นฟัง ให้เป็นเลี้ยงเป็นเถาต่างเลยมีคำสอนของ ผู้เพิ่นเกิดก่อน ได้อาบน้ำห้อนก่อน ลูกหลานเกิดรุ่นก็สิได้นำถือข้องอันใดดีในงามก็ได้รู้จักบานิสาธุ
บ้านนี้ผมสิถามตาเด้อ
นะถามรถบาน
ตาชื่อหยังครับ
จักมาใช่
คำไหม
คุณตาคำไหมสิทธิราชเนาะ
จิจิราช
ทำไม
เกิดอยู่บ้านเมี่ยงพึก ตำบลแซ่แล่ อำเภอกุมภาวะ อุดร นี่ละ
ปัจจุบันอยู่ไสครับ
บ้านที่ที่อยู่ แปดสิบสาม หมู่สาม อืมตำบลแซ่แล่บ้านเลขที่แปดสิบสามนี่นะ
บ้านโนนสะอาดติตาแม่นบ่
อืม
บ่วันน้องพึก
บ้านนี่อยู่นี่บ้านนี่
ยืนนี่วันน้องสา
เดี๋ยวนี้อยู่บ้านโนนสะอาด
เออ
เขตบ้านโนนสะอาดเป็นอำเภอ
ภูแก้ว
หนองหานตำบล ค่อนสายเดี๋ยวนี้
ตำบลค่อนสาย
ค่อนสายแต่กี้เป็นทั้ง
โอ้
ตำบลบันจีด แบ่งแล้ว
หากลูกหลานเขาถามว่า เขาอยากเป็นลูกศิษย์ มาศึกษาวิชานำคุณตาคุณตาสิ รับลูกศิษย์ลูกหาบ่นี่
บ่ได้ว่าเด้ล่ะ
บ่ได้ว่ารับแมันบ่
บ่ได้ว่าอิหยัง
ว่าเป็นรับอยู่ดอกบ่ได้ว่า
เออบ่ได้ว่าครับ
บ่ได้ว่า บ่ห้าม
บ่ห้าม
อืม
สำหรับผู้ที่สนใจเนาะ
เออ
สำหรับผู้ที่บ่สนใจก็ก้าวผ่านไป
เออเราบอกผู้นั้นผู้
อืมอืม
บัดนี้
นี้มาว่าอยู่มาเฮียนอยู่
บัด บัดนี้อั่น คันเพิ่น สมมุติว่าเราอยากเรียนวิชาเราต้องเฮ็ดหยังแหน่ตาบัดนี้ วิชาอาคมที่ตามีอยู่นี่
วิชานี่ บ่แม่นอยู่ปืนยืนหอกอีหยังดอก
ครับ
<laughs> วิชาก็เป็นน้ำลูกน้ำหลานนี่ละ อืมเจ็บหัวปวดท้องพอพอแฟนี่ก็แนวหนึ่ง
ครับ
อืม วิชา สูตรเฮี้ยนอ้อป้องนั่น ตั้งหากอืม อันนั้นมีอีดี
อ้อปองตาตาก็มีแม่นบ่
ถามนิยมคน อีหยังเป็นในฟังแล้วที่ได้
เออ เขาเว้าอยู่พุ่นนี่เขาหูแล้ว คู่เศร้าตัวตาวิญญาณนี่ อืมเรียนไปจากพระฤาษีผู้นั้น คู่เท่าตัวตาวิญญาณ
ตำนานอ้อปองเป็นจั่งใดตาตาพอเว้าสู่ฟังได้บ่ เพิ่นกล่าวมาจั่งใด
เป็นตัว ไปบวช แล้วก็เลยไปเฮียน
อืม
แต่กี่ปึก อีหลีเนี่ยบ่จักหยังพุ่นละ
หนังสือก็บ่ได้แม่นบ่อ่านหยังก็บ่ออก
เออ บ่บ่ได้ ผู้อยากเรียนไปเรียนบันเสแล่ผู้อยากได้ไปเรียนเอา
ว่าเดี๋ยวยัง
หมู่เขาขี่ข้านเรียนเอาไปหยังคู่เขาเป็นนายเขาก็เป็นเหมือน
ยินบ่เพิ่นว่าเพิ่นถามว่า
การที่เฮา ไปขอวีซ่าเพิ่นนี่ ยกขันหาไปขอนี่เฮ็ดจั่งใดแหน่
นี่ขันหาชื่อนี่ละ
ขันหาก็คือมี
อืม
ดอกไม้หาคู่เทียนหาคู่
เออมีผ้าขาวยังจะเว้าให้เขาฟังอยู่นี่เด้
เออ
มีขาผ้าขาวพาดบ่าไปเต
เออพระเขา
ผ้าขาวเฮ็ด
อืม
พระเขาผาดว่าก็ได้แม่แค่เข้านั่นเป็นนิ่นบนมีพระเขาดอก
อืม
เพิ่นเฮ็ด พับแพร่แดงเก้าสั้น พับแพร่ขาวเก้าสั้นใส่ไข่
นั่นค่าค่ายแม่นบ่
ขาไข่
อืม
บาทหนึ่ง
เฮาเฮาไปเรียนวิชาหยังตอนนั้นตา
เขาสิมเลยเขาโบสถ์
เข้าโบสถ์
วีซ่าออกปองถึง
มือที่ไปยก นี่ขันมันเบ่งไส้ขัว
นิยมมูลตัวเรียน
อืมนี่แหละ
นี่ขันเบิกเบงอ่ะอันนี้ไปเรียนอ้อป้องติตอนแรก
โอ้ปองนี่นี่
อ้อป้อง
ขึ้นที่แรกอ่ะ โอ้ปอง
อ้อป้องคาถาอ้อป้องท่องว่าจังไดตาจำได้บ่
ได้
เว้าสู่ลูกสู่หลานเพิ่นฟังแหน่
โอ้ปองนี่ ขึ้นที่แรก เฮาเข้าไปนี่เขาซิมใส่สบานโต
สาบานเป็นลูกศิษย์เพิ่นแม่นบ่
เออ ครูผู้ผู้คู่เนี่ยก็บอกว่าที่เช็ดมนต์ ขอให้เช็ดให้ยำให้ลูกให้หลาน เด้อมาห้องเป็น ลูกเป็นหลานที่น้ำคล้อง ผู้เพิ่นได้เพิ่นดี ที่ชิดระบาดเนี่ย ตุ้มนี่ก็ย่อขันขึ้นรับ เพิ่นก็ผ้าบา เขียนข่วมให้น้ำละบาดบาไปยังสั้นนี่ฟังเลยเขียนซะเกิน เขียนเป็นบท
อันคาถานี่แม่นบ่
คาถานี่เขียนบทแล้วเพิ่นยังบอกวางที่เด้อ สภา เทวดาเจ้าทั้งหลาย ของผู้ขานี่เอ้ย ขอกราบขอไหว ขอจงมาปกปักรักษามาห้อยหัวง่อยเก่าผู้ขาเรียนหนังสือไง แต่ว่าสักสิทธิ์ดีสักอย่าง อืม
วิชาอ้อป้องนี่บ่ตา
อืม
วิชาอ้อป้องนี่แม่นบ่
เอาวิชาอันเอา หนังสือไปล้านนี่เคาะหัวบาเดียวเท่านั้นมือรุ่นมันเมื่อ
เด้
จีกากกิน
จำ
ยินว่าเราว่าวิชาออกป้องสินะ
หัว
อืม
<laughs> บ่ได้
ที่เว้านี่วิชาอ้อป้องแม่นบ่ตา
เออบ่ได้บานี่ขอสอง
เออ
อันนั้นคืนที่แรก ผู้ขาเฮียนหนังสือใหญ่ขอให้ได้ห้อยหีบปั้นขัน คอยท่านกันมายี่ยุบยี่หยาบเหมือนเรื่องมามานี่กับแก้วล่วงอาบน้ำสาใหญ่นมมา แสนพันตาเก้าล้านพระจึงท่านคาถาบทนิวา พุทธปัญญา ธรรมปัญญาสังฆปัญญานามาหนติ นี่วรรคหนึ่ง วรรคสอง อมละซาพญามนปอง ปองฝ่าได้ปองแขนปองพญาแน่นพ่อคะได้เจ้าฝ่า ผู้ขายให้หนังสือไง คอยได้เด้อมาสนจิตอยู่เดี๋ยวนี้มาสนใจอยู่เดี๋ยวนี้ คอยมาด้วยควรสติปัญญา ให้สุขีสุขีผู้ขาเทินนี่วรรคที่สอง วรรคที่สาม มัตติมามัตติมานามาหนติ อืมอันไหนเนี่ยนะ ได้อยู่ได้ดอกอยู่ดอกคันได้ทองก็คือได้ขึ้นมาอยู่ อม แล้วหนึ่งจิต กินหัวคุ้งฟ้า ที่พร้อมอินพุ่มซุ่มชื่น อืมนี่ลูกหลานได้มีความสุขหลับลื่นยื่นมันอยู่เย็น นี่อันหนึ่งอีก บ่แนวละหลายดอก อมพุทธอ้อ อมธรรมอ้อ อมสังฆอ้ออาอ้ออาออูอีอูอีอาอูอาอู ข้าจะเอิ้นเอาอ้อยอดถ้ำจุงมันสุนนี่เนี่ยข้าจะเส้นอ้อคู่เขา มาเห็นในชิงอาคูกับสามีนี่นี่บทหนึ่ง
บท
สามที่บทไปแล้ว
โอ้ที่ว่ามานี่หลายบท
เอออันนี้เออ
อ้อเป็นอ้อปองทั้งหมดติตา
เออ หลายเมื่อละ
วันนี้ตาดูดวงเป็นบ่วันนี้
ฟังดีกว่า
<laughs>
<laughs> มีแต่เบิ่งลายมือน่ะ
โอ้
เด้ลายมือให้เบิ่งดู
วันนี้ ตาแต่งแก้เสียเคราะห์จังไหนแน่ หามีผู้ติดต่อ
แรงแก่นี่ นี่ควมตัว
บ่หมายถึงว่าคันมีผู้ติดต่อมาตาสิรับงานบ่
อ่า บ่ไปยังมาโลดบ่ไปห้ามบ่ห้าม
โอ้ มาโลดเนาะ
อืม วางสิโพดแล้ว
เออว่าสิเศร้าแล้วเฒ่าแล้ว
โอ้เราบ่ไหวแล้ว
อืมที่ถวายผู้ต่อไปแล้ว
สิถวายผู้ต่อไป
เพิ่นบ่ให้ห้าม เพิ่นไม่โปรดมนุษย์
เออ
แล้ว คาถาเลี้ยนอันนี้ เป็นข้อความขั้นต้นว่าพระศรีอานโปรดมนุษย์
อืม
เพิ่นบ่อยแพง
อัน
ผู้นั้นที่มีอายุยืน
อืมไม่
หมู่ก็ตายไว้แล้วผู้นี้บ่ตายเนี่ยเนี่ย
แต่งแก้เสีย
บ้าน
อืม
เคราะห์
อยู่บ้านตายหมดเสีย
อืม
แต่งแก้เสียเคราะห์
ก็ก็เสีย
แจ้ง
นี่มันบ่
ยกเฮียนยกสั้น
แก้เนี่ย
โอ
เหตุท่าน
้
บ่ให้มาเอา
ไปท่านก็บ่ไหวมาหอดเฮียน
ขันบ่ได้เท่านั้นบ่เอา ห้ามไว้เว้าอีกนี่ก็ได้
เออ
เพิ่นให้ร้อยเดียวก็เอา
แหงให้หลายคัก
ไปว่า
อืม
บ่ว่า ลงนี้โลด เอาอีหลีนั่นมีแต่ขวดว่าไข่
อืมไข่
ขันหาขันหาสอง
ไข่มีอย่างแน่ไข่
ขันหาสองขันขันแปดขันหนึ่ง แก่ดินี่
อืม
สัมพอแก่ที่ชื่อนี่ ขันหาขันแปด ช่วงละหูก็ขันหนึ่ง สามขันนั่นมีเงินบาทเดียว
โอ้แก่แก่
อืม
ผู้ใส่มาหลายบ่ให้เอาใส่บ่ให้ใส่
ให้ใส่แค่บาทเดียว
อืมใส่แต่บาทเดียว
อืม
อันนั้นใส่ ถุงใส่ใส่ตั้งหาก
อืมแต่แล้วแต่ที่อยากให้ให้ทั้งอื่นแต่มาให้ทั้งนี้
บ่มาใส่ในนี่ เออ อืม
ให้
มาใส่ถุงให้
ให้ด้วยวิธีไหม
เขาเจ้าเฮ็ดใส่กันน้ำข้นป่วยหลายๆนี่
ไม่ไง มาหอดเฮียนยังเบิ่ง
อืม
บ่ได้เขามาเฮียนน้ำเขาเจ้าเฮ็ดทางนอกอยู่ซ่านเหมือน
อืม
หมอนั่นเบลมาตะบัน กระนวล
มือรับก็เฮ็ดบ่ได้แต่งแก่
โอ้เมื่อ
มือคนตายคาบ้านก็เฮ็ดบ่ได้บ่ไปป่าขึ้น
หมาย
ขล่ำ
หมายถึงว่าคนตายในหมู่บ้านนั้นคันคันหมู่บ้านนั้นมีคนตายก็บ่สามารถเอ่อแต่งแก้ได้
อืม
อัน
ได้อยู่ออกทางนอกไปเฮ็ดเฮียนอื่นขวมทางไปได้อยู่
อยู่ทั้งว่าเป็นบ้าน
จะเป็นดีเนี่ย
ต่อกันไป
ออกมาเฮ็ดเวียกเขามาเฮ็ดอยู่นี่ก็หลายคนเนาะ
เพราะว่าคนตายในบ้าน
อ๋อหมายถึงว่าในหมู่คันเกิดว่ามีคนตายในหมู่บ้านนั้น
อืม
เฮาก็ต้องย้ายสถานที่ถ้าต้องต้องการทำ
คันเขาแบ่งแบ่งบ้านก็บ่เป็นหยังไปอยู่บ้านทั้งเขาบ่แบ่ง
โอ้ โอ้
คันคันเป็นนี่นั่นนี่ดีจำเป็นนั่นต้องออกมาเห็น
หม่องอื่นเปลี่ยนสถานที่
ทุ่งไห้ยังไงทั้งทั้งนอก
เปลี่ยนสถานที่บ่ให้อยู่ในหมู่บ้านมันเถอะ
นั่นเนี่ย เออ
โอ้
มนต์จืด
มนต์จืดเป็นยังไงตามนต์จืด
เออมนต์จืด
มนต์จืดนี่เขามีเพื่อหยังครับ
มันก็บ่ดีนะมันจืดก็บ่ดีนะก็ว่ามันบ่ดีนะ
มนต์อันผู้ตายเอาไปนำ
โอ้หมายถึงว่าขันขันเฮาไปเฮ็ดนั่นอันความศักดิ์สิทธิ์มันสิบ่มี
มัน เอื้อ
มันสิบ่เกิดความศักดิ์สิทธิ์มันเถอะไป
เอื้อบ่ได้
โอ้เฮาเฮาบ่สามารถทำพิธีตอนนั้นได้
เออบ่เฮ็ด
มือดับก็เฮ็ดบ่ได้
มนต์จืด
มือ มือดับนี่คือมือหยังมือดับ
มัน
สิบห้าค่ำจังซี่
มือดับ มนต์ก็จืดจะไปเฮ็ด
โอ้เขาบ่ให้เฮ็ดตอน
อืมอืม
มนต์หยังก็แล้วแต่สิบห้าเอ่อวันมือดับ
อืมอืม คนตายในบ้านบักนั่นเอาไปนำ
โอ้หมายถึงว่าบัก
เขาเพิ่นเพิ่นสูบมนต์ขึ้น
ผีเอาไปนำ
ผู้ที่มันตายนี่สิ
อ่า
เออนั่นล่ะเอาไปนำผู้ตายล่ะผี
นี่ละ
อืม
บ่เฮ็ดจักเที่ยนั่นเขาก็มาบอกเลย
มีมีมีซ้ำนั่นแหละคันอันนั้นเนี่ยเจนแจ้ง
มือมือดับมือดับนี่ที่กล่าวถึงหมายถึงมือใดตา
ดับที่ที่ก็มีดับที่ผ่าก็มี
อ๋อมันสิมีบอกไว้อยู่ดอกว่ามือดับมันติ
อืมอืมคำว่ามือดับอย่าเหตุ
โอ้ อย่าเฮ็ดหยังทั้งสิ้น
มือ มือดับมือกินใหญ่ล่ะ
โอ้ศีลใหญ่ติ
คนตายในบ้านมันเขา
กินใหญ่มือดับนะ
ผีตัวนั้น
สิบห้าค่ำบ่
คนตายแล้วเป็นผี
มือดับ
เออ
ผีมาเอามนต์เข้าไปนำว่าซั่น
อืม
มันบ่แก้วบ่คม
โอ้มนต์สิบ่ศักดิ์สิทธิ์
อืม อืม
คุณตาท่านนี้เป็นที่รู้จักของชาวบ้านในลักษณะที่ท่านสามารถทำพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาพิธีกรรมเกี่ยวกับทางวิญญาณ ไล่ผีไล่ปอบท่านก็เคยทำมาและก็อีกหลายๆอย่างในแวดวงข้าราชการเรียกท่านว่าปราชญ์ชาวบ้าน ซึ่งท่านสามารถเล่าผาแดงนางไอ่ได้เป็นกาบเป็นกรเป็นพยาด้วยถ้อยสำเนียงพื้นบ้านท้องถิ่นอำเภอกุมภวาปี อันนี้คือสิ่งที่ท่านเป็นนะครับแล้วก็คาถาอ้อปองก็เชื่อกันว่า หากใครทำสำเร็จทำได้ดีทำให้ลูกให้หลาน ลูกหลานเราก็จะฉลาดปราดเปรื่อง ศึกษาหาความรู้ได้ง่าย อันนี้ผู้เฒ่าผู้แก่เขาบอกเอาไว้ ท่านอาจจะสับสนไปบ้างก็เรื่องของการสื่อสารเนื่องจากว่า หูท่านไม่ค่อยได้ยินนะครับอันนี้ต้องเข้าใจเนาะ อันนี้ท่านจะหลงหลงลืมลืมไปบ้างก็ต้องขออภัยผู้เราก็พยายามแกะตัวบทคาถาจากคำพูดของท่านอันนี้ก็แล้วแต่พิจารณา นำเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟัง หากท่านใดจะสนใจติดต่อโทรไม่ติดเนื่องจากท่านรับสายไม่เป็นนะครับอันนี้ต้องเข้าใจเนาะ ให้ติดต่อลูกสาวได้เลยครับ ลูกสาวก็ไม่ค่อยได้พกมือถือมีกิจกรรมส่วนตัวเยอะแยะ อาจจะต้องโทรทีหน่อยโทรบ่อยครั้งหน่อย อันนั้นก็แล้วแต่โอกาสเนาะ พบกันใหม่คลิปต่อไปขอให้คุณผู้ชมทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์พบแต่ความโชคดีมีชัยพลานามัยสมบูรณ์พูนสุขคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอบพระคุณและก็สวัสดีครับ